ลูกเจ้ารายรายการนี่นาหมดป้าทุก ลูกเจ้ารายรายการหมดป้าทุกกำมันรุกรุมเราแต้วผู้ป้า มีดอนมารดาด้วยแล้วนี่มวยมรณา จะปินปันนันนา นาหน่อยนาพึงปาใคร งอกินผลไม้ แต่ร่างกายหน่อยกลายมาเป็นยักษ์ กินผลไม้แต่ร่างกายนี้กลายมาเป็นยักษ์ ไม่มีที่หยุดลักแน่หน่อยหน้าปากอาใจ จึงแต่เดินรอนเรเรรังไป ยิ่งคนในมีเลี้ยวแลหน้าหน่อยหน้าเมตะคน สวัสดีครับพี่หนุ่ย สวัสดีครับหนุ่ย สวัสดีครับน้องยักษ์ จังเรียเนื้อแต่โยม ก็นากันแล้วรารุราเกบนแล้ว เกบนปรือป่านี่เดียว เกเตเตรุราน ตั้มกันจังเทียคืนนี้แต่ว่า โดราตั้มเออตั้มเลยครูหมอมาช่วยโดราลงมาทำมาในโรงนั่งเนี่ย เป้าลำโพงเราร่องดอกเลย ลบแต่กับครูโมราไปทำโดราดูไป มันไม่ใช่เนี่ย ดีคืนนี้ในมีนายนั่งรุงติบมาช่วย แม่แน่นายนั่งเลยมาช่วยทำลำโพงงั้นว่างๆรุงติบเออกล้วยยอดค่อยตายเนี่ย ไอ้ก็ยังตายนานแล้วแหละ กล้วยชอดหรือโยมไม่จะก้อยมันตายเนี่ย กล้วยชอดเออกล้วยชอดดูต้นหมากป้มเลยกินเล่นไม่เลยแต่กล้วยชอด จะแดงเอาดีโจกล้วยชอดอะไรก็เหลียวว่าลานหมดแล้ว เดี๋ยวไปพลำ ร้อย เออสวัสดีครับน้องยักษ์สวัสดีครับพี่หนุ่ย หลายวันเลยที่ผมกับพี่สองมาอยู่รวมกันเนี่ยเออมันไม่ใช่หลายวันเหรอ หลายปีเลยแต่ตนกับผมมาอยู่รวมกันครับ เป็นเวลาหลายปีแล้วที่ผมกับพี่ทั้งสองมาอยู่รวมกันนี่ ทีนี้พวกพี่ต้องสอบถามผมอยู่ตลอดเวลาเลย ว่าผมนี่เป็นยักษ์มาจากบ้านไหนเมืองไหน เมื่อด้ามเรื่อยๆกับเมื่อท่านไม่บอก เอ๊ะทำไมต้องอยากรู้ด้วยหน่อยเรื่องเพื่อนกับ เราถ้าเป็นเรื่องเพื่อนก็เจงยังต้องชัดเจนกับเออ อีกอย่างหนึ่งท่านเป็นยักษ์มาโยบานผมเมืองผมวันนี้ ผมจะต้องรู้ว่าท่านเป็นยักษ์มาแต่ไหนบ้านไหนเมืองไหนไรปันรือเมื่อบางทีเจ้าก็พื้นที่ก็มาตาม ผู้ใหญ่คำตามเราจะมาตามมานู่นเลยอยากมาโยแต่บ้านท่านมาแต่ประเทศประเทศไหนผมได้บอกก็ตอบ อีกอย่างหนึ่งผมสังเกตได้แล้วตนตัวมันอยากให้จริง และในใจในใจกอกตนเหมือนมนุษย์ตั้งเพ มันเหมือนมนุษย์ยังไงด้วยการกินการโยการรับการนอนเหมือนมนุษย์เพ แล้วอยากมันนอนเพื่อไหนเออ อยากนอนให้ตองเหรอ ไม่อยากใจโยวันนี้เล่า อยากโยวันหรือมันแล้วแต่ว่าอยากตอนได้เม็ดแล้วหรือว่าไม่หมดตี แต่อยากตอนได้หมดแล้วอยากตอนหมดแล้วไปหนังงั้นละง่ายถึงแกงคอมาวงอยู่ มันก็แยกตำควางเลี้ยวลังไอ้นั่นอยากไอ้โลไอ้บาทหลวง ก็แกล้งโรราว่ามาโกกันหน่อย กูเป็นกรรมการกับตัดที่ในไปชาติมาโกอยู่บนนั้นโรราว่าดอไร มาโกมันลักปังปนแข้งโรรา รุ่นแม่นแล้ววัฒนธรรม ความหวังอีได้ดีได้ดังได้เด่นต้องการอีกใกล้กันนี่ ทำเพื่อได้ก็ใกล้ได้ หลักปลาต้องลงมาจะแกล้งโรรา ดีแต่ว่าปีนี้ไม่จัดตมปีแล้วนะโรงเราจัดตมกัน จัดตมอย่างง่างเครื่องนู้นปีแล้ว จัดตมไรอย่างง่างเครื่อง อ๋อมาย่างเครื่องไม่ใกล้แล้วเลย อ๋อ ไอ้ยังไปไหนเดี๋ยวปีนี้ไอ้ยังไปหลักตกใจไว้ได้ เอาเลยพี่ทั้งสองอยากรู้บอกเออผมจะบอกพี่ฟังนะ ว่าจริงๆแล้วผมนี้ไม่ได้เป็นยักษ์โดยกำเนิดหรอก ไม่ได้เป็นยักษ์โดยกำเนิดใช่ การแสดงว่าเพิ่งยักษ์ ถูกต้อง ทีนี้เพิ่งอยากตอนไหนน้องเพิ่งอยากตอนแต่หมดเบียร์เตงกันในเรื่องก็ก็หัน ไอ้เตงก็ถ้าพอแรงก็แล้วว้าวก็เรื่องนั้นแต่ ทีนี้การพนันอย่าไปปรามเลยเตงเออน้องเออ การพนันไม่เคยทำให้ครอบครัวได้เจริญ การพนันไม่เคยทำให้ครอบครัวได้ดีขึ้น ไม่เคยมีพ่อแม่ในแต่บอกโลกเลยว่าโลกเออป่าย่างยี่ที่ไรงั้นเหมือนพ่อนาพายแล้วเจอไหวมึงไม่มีแต่แต่แรกเลยแต่แรกไอ้นั่นก็พอรถต้นป่ามาเนี่ยพอเปวัวค่าย ยังพนันตั้งเพละเล่นตำเปรตได้ นี่กูไม่ถึงไอ้ตายองแกแกการพนันกูไม่เคยเล่นมึงเออเลยจะไม่เล่นอีกต่อไป ใช่ว่าชื่อเป็นนางเต้งไอ้โลเปรตอยู่ฮะเพราะนั้นไอ้โลไม่ใช่การพนันฮะอย่าแล่งว่า ถ้าพอแล่งแล้วดีถึงวัน เดี๋ยวก้ายยาระดวงกัน ก็กินแต่กระเบยานี้ดีนักเลยกินนั่นนายวันกินคืนนายคืนแต่ก้องหม้อโบงหล่อได้รักว่าอยู่ นั่นมาโดราตอนไหนไอ้เด็กหนูฮะ มันเว้นใจเอิง ตายโดราเออกันปะนั้น ก็ลากปลาไม่ใช่โดรา ตั้งที่นี่วัฒนธรรมกันน่าดูแลควบคุมจะมั่งกัน จิ้นกับจิ้นแต่แลจะไม่โดนจิ้นไหนไร แต่มันจะไม่แม่อมจะไม่แม่ร้องได้แต่เด็ก ทีนี้ท่านไม่ได้เป็นอยากโดยกำเนิดใช่ จริงๆแล้วผมนี้ก็เป็นมนุษย์นะพี่ทั้งสองอ่ะ เป็นมนุษย์เหมือนพ่อเมื่อในเจียงใช่ พ่อแม่ก็ผมก็เป็นมนุษย์อ่ะ ฮะ เลยได้อยู่บนเนี้ยเนาะ หน้าหนาแล้วโดรัน ที่นี่เป็นเรื่องเนาะ ใจดีโดยกวังเขาเดี๋ยว ไอ้โม่หน้าโรงก็มันนั่งกวังอยู่ได้ หน้าโรงโดราเออถ้ากูกูไปเดี๋ยวไม่ใจโดราเดี๋ยว แล้วก็ว่ามาแล้วถึงไอ้ป้ามานั่งอยู่ ไปเดี๋ยวแต่ ไม่ถูกลบได้เดี๋ยวเปรตอยู่นะ ก็รังเราได้ต่างคนต่างมาเอง เล่ได้ก็เล่เล่ไม่ได้ก็ต้นเล่แบบนั้นไอ้โบเล่นั่ง นะนั่งลุงเราไม่เดี๋ยวอยู่แบบนั้นนะอ่ะ เซย ประธานแมวไปไหนเลยนี่จัดการเครื่องเคียงโนราที่ ประธานแมวไหนประธานแมวเลขาไอ้เรื่องนายกอาจจอเคยกัน เออประธานแมวก็ต่อพอพนที่ก้าวนอนแล้วป่ะนี้ พนที่ก้าวนอนแล้วเออเซย โมยิงนัดแล้ว แมวนี่ว่าเออ ไอ้ท่าค่อยโคมันได้โคนเหรอ ยังไปปลำกับยิ่งเลยไม่เราไปนั่งลูบนี่ นั่นเออบอกเรามั่งนี่ปีเลี้ยงเอาไล่ตัวหน่อยเออกล้องลูบมันลูบไก่ชน ลูบโบยิ่งเออนั่งลูบลูบ นั่นใจทำไรได้เลย แมวเออ เดี๋ยวแรงมึงเกยโกรธเนาะ ก็นั่งมูดรายามาลุยเม็ดเลย นั่งไรนั่งบูดนั่งบูดนายาแมว แม่ว่าไม่รู้ไรยามึงพวกกูกินละมันโน่นอน ใช่โต๊ะยานอนรับไปนี่ อันนี้เว้ยแต่แมวก็โบเราวันก่อน เรือนู่นหนุ่ยเออคืนว่าชื่อปีปลายเต้าวันไปอยู่กลางขวนนุ่น บ่ยิงอยู่กลางขวนนุ่นโอ้ปีป้าไปโน่นว่าตามจ่อบงเลือปรำกัน ตามจ่อบงเลือปรำกันต่อได้ อีนูไม่อายไม่เดี๋ยวเขาค่อยไม่จองอยู่นี่ เดี๋ยวแรงมึง จังแล้วแมวนี้กันนี่เดี๋ยว แมวนี้ไม่เดี๋ยวว่าหมอนัดไปโรงพยาบาลแต่ได้มัดเมียไป มัน เรือหมอนัดความดันไปตรวจความดันและลึงลังลังว่าเจ้า หยิบบัตรพิษของได้บัตรเมียไป มันได้บัตรเมียไปยืนตีหมอเออบอกยืนบัตรเซ็ตหนังตา เดี๋ยวใจหมอเยกเจอเลยหมอเยกเจอเมียขึ้นมาแม่ว่าโน่เหยียดแม่แม่มากันโน่กันแล้ว ไอ้ใจแต่ไม่มาพร้อมพร้อม เจอก็ไม่ใจรู้ว่าได้บัตรพิษไป เออเมื่อไงเดี๋ยวแรก หน่อยก็ก็ดีตุกเรื่อง ไม่ดี แมวก็กดไม่ได้คนเราได้มากับเพียนกูกันเติกแต่เงไอ้งั้นได้ทำกันยาวิเศษที่สุดจริงเออ ตามใจคนแก่อีตายเหลือแต่เนี่ยอย่างแค้นเดินตาเล่นป่ะ ไอ้นั้นเออ มึงจำได้ไหมแต่จีนนั้นจีนบาบามาได้เมียเมืองไทย จีนบาบามาได้เมียเมืองเมืองไทยเออได้เมียแต่งงานจนมีลูก แต่แต่เงอเอกำนัดแต่มันรักเมียรักไอ้นั้นว่ามันรักไปไหนไม่รอดนี่นั่นเออถ้าเวลาออกไปทำงานต้องให้เมียวาดรูปไปยังไงเหลือใจเปล่าเว้ย วาดรูปได้วาดรูปเคยเมียแหละ เมียวาดรูปเคยให้ใจเปล่ากางเกงเออก่อนนี่นอนเปิดตึงเลย ได้เช็ดใจเปล่าเก็บไว้นอนก่อนที่ไปทำงานเปิดเลยรูป นั่นเอออยู่อยู่เมียตาย เมียตายโอ้บ่เมียตายเย่กำนัดแต่มันรัก มันหลักตัดแต่นั้นไว้แต่ไม่แก่ได้เป้า หลักตัดเคยเมียไว้อืมมันหลักนี่ หลักตัดเคยเมียไว้ใช้คุกไปเรียบร้อยตั้งไอ้บนนิ่ง จุดตูบจุดเตียนทุกวันพระป่ะ บูชาจุดเตียนจุดตกทุกวันพระเดี๋ยว มันรักนี่ พอทบได้เสร็จรับเรียบร้อยก่อนนี่ไปตะมานตุกเจ้าเล่ไปตึงเปิดคุบเล่ แล้วก็ไปตะมานลบจากตะมานเปิดคุบเล่ตั้งไว้กินข้าวนอน ทำแบบนั้นอยู่ทุกวันถึงโลกตรงคนพี่น้องมันก็ต้องใช้ ไว้ได้สักทีที่พอมันแล่ทุกวัน ก็แล้ววันนั้นพอพอไปทำงานโลกตรงคนพี่น้องก็คิดแล้วว่าเบี้ยวก้องในคุบมาเลย ถึงมันโยดรุ่งก็ไม่ถึง โลกปรำคิดปรำเคี้ยก้อยก้อยเล่นปัง เล่นลงจากอิงเล่นจากอิงป่าลงหลัง เล่นลงไปหลังมากาบเล่นพนเอา มากาไปเด้อโลกไม่ใช่ตานินว่าเป็นอะไรมาป่าเล่นพน ทีนี้ลูกร่องคนพี่น้องมันก็คิดนะว่าตัวเราใจพอลบจากทำงานมาไม้นั้นในคุปปอต้องตีไทย ร่องคนพี่น้องไม่รู้ไรมาใช้แทน พอดีแล้วมันจับนกจอกได้เป็นเป็นตวง จับนกจอกจับนกจอกเป็นเป็นได้ตัวซึ่งใช้คุบนั้นเลยปิดไว้ ใช้คุบปิดไว้เออตังแบบนั้นเนี่ย ก็พอวันเย็นพอมาไอ้ชีนั้นพอมาก็ยิงพลาดไปถึงตีไงแล้วตีคุบ ไปถึงพุดคุบเลยพอพดคุบนกจอกบินโผล่ไปบอน นกจอกบินเลยไอ้ชีนั้นมันรำแก่ตาย เฉยว่าก้องเมียบินเด้อ รำเอออุ้มมามาว่าไอ้ปังนี้จะลงพอเราเลี้ยงงูคงบิงพองนะ ใจก็ว่ามันว่าพอเราเลี้ยงงูคงบิงพองนะ เลี้ยงเลี้ยงพอคนบินพอนเออ มันรักว่ามันรักนี่ น่าอินดูน่าอินดู จีนบ้าบ้าเออแต่จีนนี่เนี่ยถ้ารักก็รักจริงรักเมียจริงเออนะ อันจำได้ไหมแต่ว่าจีนนั้นถึงมานอนกับแม่ไม้ก้องมึงอย่าได้หมด จีนนอนกับแม่ไม้ไปนอนกับแม่ไม้ถึงกินตำตาอู้นักกัน ตำตาอู้นักเออ กะจูบแล้วพอนอนจูบเมียตั้งแต่หน้าผากจูบลอดมาถึงเนี้ย จูบเออพอจูบแล้วตึงเตะหน่อยก้างยี่ยี่เดี๋ยวใจแม่ไม้ยันตดพูดขึ้น แม่ไม้ตดไอ้นี่ตกใจได้ยินเสียงใหญ่รอยไรหูไม่แตกง พอได้ยินเสียงตดพูดอยู่ก็ตึงงั้นแหละนู่นแหละนี่ว่าน้องเจ้าปีว่าไร น้องเจ้าปีว่าไรหรือมันนึกว่าเมียแรง ที่จริงอีเต้านั้นตดนี่ ว่าหรือก็ว่าน้องเจ้าปีว่าไร ยังเป็นไอ้เปรต โอ้ไม่ไข่ดีไปไหนเนี่ย ทีนี้ท่านไม่ได้เป็นเดียวได้กำเนิดใช่ คือเราเป็นครอบครัวที่ยากจนหน่อย จนใช่จนจนเป็นยากแล้วมันจนคือจนจนเป็นยักษ์แต่ไหน ไอ้จนจนเป็นยักษ์ไม่รู้แต่เออแต่มาเราจนจนเป็นพระยังแล้วลูก จนคือจนจนเป็นพระ คืองำนาเตจนไม่เตกินไรจึงจนได้บวชก็อยู่ในวัด จนจนเป็นพระเอออยู่ในวัดไม่ทำไรกินนั่นเออนั่งชื่อไม่อ่านวัดไม่กวาดบาทไม่ยืนแต่พระไม่เป็นเจ้าอาวาสเอง พระตรงนี้มันตามขอมาโอ้นาน มึงอย่าจะไปปรำดิที่นี่น้อง หลังจากที่พ่อแม่จบชีวิตญาติพี่น้องที่ไหนไม่มีหนุ่ยพวกน้องสาวตัดสินใจเดินทางจากบ้านไปกลางป่า ในวันนั้นน้องสาวผมเนี่ยรสรินตะหิวน้ำมาก ผมต้องการเอาน้ำในลำธารน้องสาวผมดื่ม ในการเดินทางไปเอาน้ำนั้น ก็ไม่เจอผลไม้ลูกหนึ่งอ่ะ ไม่ทราบเป็นลูกอะไร ผมกินเข้าไปแล้วร่างกายได้กลับกลายไปเป็นยักษ์อย่างนี้ กินลูกไม้นั้นปั๊บเป็นยักษ์ทันทีใช่ ซึ่งลูกไม้แต่ตอนกินอยู่ตรงไหนรู้ไหมทำไมหน่อยพวกมีกินกันกับ กินก็ไปใจ ฮะกินแล้วได้เป็นยักษ์แล้ว กินแล้วเป็นยักษ์เออเป็นยักษ์เลยใจอ่ะไม่ใช่เป็นยักษ์กูไปคุยโรงโบราณฮะ ไปก็ตานุ ไปก็ตานุ ก็ป้ามาโอ้กันกันเลย ที่นี่ หลังจากที่ผมกินผลไม้ร่างกายกลับกลายไปเป็นยักษ์แล้วเนี่ยผมเดินทางกลับมาน้องสาว ที่รถดินเดินผมอยู่แบบนี้ ถ้าตกใจคิดว่าผมเป็นยักษ์จะวิ่งหนีเราแยกจากที่กลางป่าตอนนั้นนะเลยอ๋อ ทีนี้ผมติดตามสืบตามผู้รู้ ว่าเป็นเพราะเหตุผลอะไรที่กินผลไม้ลูกเดียวร่างกายร่างกายกลับกลายไปเป็นยักษ์อีกอย่างหนึ่งที่เดินทางติดตามสู่น้องสาวอ่าแปลกว่าก็แปลกที่นุ้ยทีนี้เดินทางมาจากบ้านมาเจอผมอ่ะนุ้ยออกจากบ้านได้เหตุผลอะไร ผมออกจากบ้านประการไหนกันนี่เด็กประการที่ต้องมีปัญหาครอบครัว มีปัญหาอะไรนุ้ย คือปัญหากับเมียนี่ เป็นไงนุ้ยเมียผมเป็นคนไรเหตุผล ไม่ได้เหตุผลยังไงคือเป็นคนขี้หึง และเมียเราผิดกับเมียเพื่อน เมียเราผิดกับเมียเพื่อนเพื่อเอ้เด็กเออเมียเพื่อนมึงตั้งเกตเลยอ่ะ พวกก็ทำงานเก้าเดือนสิบเดือนเมียก็ไม่เคยบีไม่เคยว่าแต่เราถ้าพอโมสักเดือนร่องเดือนเมียมันด่าด่านะอ๋อ แล้วพวกเพื่อนก็ทำงานแล้วมีด่าเลยแต่เราก็เมานี่ด่าเลย นั่นเออแล้วเมียกูนี่ถูกเกลียดนักเกลียดเราต้องจริง เกลียดเมียเกลียดนักเออเลยนึ่งด่ากูเวลาเมาฮะ ที่เกลียดเมียเออร้องปลุกวัวตัดยางหัวรุง เมียเออ แล้วหน้าข้ามันเหม็นเวลาตายห้องไปเลย เลยถึงเวลาก็ปลุกตายแล้ว อยากขึ้นตะบีน้อย หนึ่งปลือกว่าหนึ่งด่ากูแล้วเมาจ้องปลุกว่าตัดยางไว้หลงจ้ามก้ายยางแล้วเบียร์ไม่ให้กู ก็มันเหมือนกันเปเลยเมียไก่ไก่ก็ทำให้เมียเป เออก็เมียเพื่อนก็ไม่อดมันกองเรา กองเราแต่งเออกาได้ กาได้โอ้ยเขาเหยียกแล้วแต่ปกตินึงหยอกขึ้นตะพี่ นู่เปิ่นก็ไปรอดเตือนแล้วเหล่าเนาะ ไปตะพี่ไปแกนแกนคูคูตะพี่โต๊กโต๊กเป่งเป่งกันนี้ เนี่ยตอนนี้นายกก็เพื่อนนายกไม่ยางอีแป้งแล้ว แกนไปตัดเด้อพี่ ใช่เออบอกว่าเดียวตะน้องนอนสักเดียวกันตาเว้นก็ได้คือโอ้นอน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  ใช่เออถ้าบอกกูเล่งว่ายุดเลือกเปลี่ยนเกียร์ทันที นั่นนั่นนั่นเหยียดผมแรกแรกวัวคำว่ากันได้เลยไม่เว้น นี่พอได้เลยเว้นอีลอกกินเยื่อไงเพรสปะ ลอกกินเยื่อเรือ วัวคำกูเล่งแล้วแต่ไม่ให้กูนี่กูไม่ตัดยางแต่กูตัดยางถูกไหมกูทำงานก่อน พอทำงานแล้วไม่ตัดยางมันนะว่ากูลอกกินเยื่อ นั่นเอ้ยแล้วโบเมียกูก็วัวคำ โบแล้วโบเตกูอยู่กูนอนแรงลอกก็ ลอกก็ไอ้ลอกเมียนอนนุ่มมั่มมั่มว่าคืนนี้เรา ตัดลงสักที่เก้าน้องนะ ตัดสักเจ็ดเช้าวันนี้ต่อใกล้ ตัดสักเจ็ดเช้าเออ นู่นเตะใกล้ไว้แล้วกะ ได้ที่อาทิตย์โลแล้ว ใกล้น้ำใกล้น้ำเจ็ดเช้าเช้าสามที่สิบเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดได้ไม่ได้เจ้าพันได้ ได้กี่บาทปีไอ้น้องหมดนี่นะเปียวเทศมันเตะเลือเลือห้าบาทเปียวห้าบาทเลือเจ็ดบาทเปียวเจ็ดบาท แรงกับเมียเออ แรงแรงกว่าน้องใกล้ยังละน้องเจอได้มั้งอะน้อง อืมเจอจ้อยอยู่ไม่เอาไปเลยเออจ้อยคนในเตียวชิงแค่ เมียว่าเอ๊ะกว่าเจอไรอะเจอเลดมือ อันนี้เจนเอาเลดมือพี่หน่อยเออกว่าเลดมือไปต้องเอาแต่น้องเอาเลดคอ เลดคอเจอไอ้ไม้ก็ก้องเพียงแล้วหาปลากันแต่ปีคากอ่ะ จกปลอก ทีนี้ อันบอกกูแรงแรงอีเจอนู่เจอเนี่ยก็แรงนานนานนาน อีทำไรก็ทำแต่ตาจะนี่นอนหลาวัน เมียแรงกำบึ้มก็เลยเดือน นั่นเด้อถ้าพอได้แล้วไม่ตัดยางมาหน้ากูลอกกินเยอะ นั่นเด้อ แต่ตามใจแล้วเมียเปิ่นเราเมียเรา แต่เวลาปลุกก็ตัดยางปลุกได้ไหมตาแต่เวลาอีเจ้ายางไปใกล้กูนอนตายราวกับเจ้าไม่ได้ยินแจ๊กเดียว อ๋อเห็นว่าใกล้นะนี่ใกล้เป็นคือแล้ว อ๋อไม่รู้นะกูรากูก็ออกมัวไม่แล้ว ยังตั้งเป็นก็ก็เหลือควรควรมาเรื่อยเจ้าก็นี่ควรทุกเรื่องใจรายการได้บาตีเข้าเป็น มาบ้าน ขวัดขวัญขวัดขวัญไม่เข้าใจในพุทธ อันมาตามควรคนเลยว่าใจถึงว่าที่วันใดร้อน เดี๋ยวต้องใจไล่วันเลยหนังซะไอ้เจ๊เต็มได้ร้อนกินเรียนก็ไปเลยอ่า ไอ้เปรตนี่ก็บอกพี่พี่เป๊อันว่าเขากูตามมาใจตัวต่อตัวว่าได้แตกไอ้เตียงว่าดอเด็กทุก แล้วก็คุณโมนะออกเปีย วันนี้เดินทางติดตามสืบตามผู้รู้ ไปนะนุ้ยใต้ไปนันเชิญกับ งอมีปานปัญหามาหลากหลาย ลูกผู้ชายลองครูน่าหนุ่ยน่าดูอีกคน ไรตั้งทรัพย์ปัญญาปายากจน เกิดเป็นคนสิ้นสุด น่าหนุ่ยน่าลงจุดใด เดินข้ามห้วยลานริมตานตา ปอนเนียวป้าผู้ตีมีเป็ดไร หากมีแต่เดียคนจำจรไป อเดินบ้านตนใจแรกระยา ก็จะตั้งมาราเทียม ออกเดินผ่านตนใจแรกระยา ออกจะตั้งมาราเทียม